จริงไม่ร้อกวงละแต่ของดีผมพูดเลยสองดีถ่ารูปใช้ได้เลยหรอถ่ายรูปถ่ายรูปลืมลืของหนึ่งสองตอนนี 2, yeah. ้เหลือของใครบ้างอ่ะใครยังไม่ได้จับบ้างอ่ะหมดแล้วเมีนจริงครับผมของชาคือจับไปแล้วใช่ป่ะใครได้ของชาอ่ะเหลือมีนจริงครับผมไม่พี่จับแขนได้ไหมวะแกเลย็ต้อองงเปนีย่า สิบล้วนเบ็คีสิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ริงไอชามก็เลตัวเองไม่ต้องให้มินมินกับปิงจอมต่อมินกับปิงได้เรไดของผู้จัดการเอง้ผดกาแมีของคนมรสคนสุดท้ายครับ้ของตัวเอง ตัวมิเนี่ยนตัมินมินจะไปถ่ายรูปให้อุกท่านถ่ายรูปให้ต่างคนถ่ายรูปให้ต่างคนรอบสองรอกรอบโอ้โหรอกรอบผมจะบอกก่อนว่ามันมีแทคนิคนิดหน่อยเพราะวันที่แฟนมีดเอ็มชอยครับผมเอาของขวัญที่จะจับกับเพื่อนไปด้วยแล้วตอนที่เอากลับมามันรวมกับของแฟนคลับไปเลยหาไม่เจอตอนก่อนเราก็เลย งั้นเดี๋ยวจะให้ปิงอะตามใจปิงวันหนึ่งวันนี้ายโลกายลกหายูลหายกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคหายการการนึ